ประยุทธ์ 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 วันนี้คนเต็มแล้ว คนเต็มเหมือนกัน คนเต็มอีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ ชื่อประยุทธ์แล้วเข้าไม่ได้เป็นไง ลุงตู่ ประยุทธ์เป็นทหารด้วย ดูดิตั้งชื่อว่าประยุทธ์แล้วทำเป็น skin ทหารอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราส่งลุงตู่มาตายกันนะ โอ้ my god ประยุทธ์จันทร์โอชา player เฉยๆนะประยุทธ์ player กับประยุทธ์นี่คล้ายกันเลยนะเดี๋ยวคนแม่งจะสับสนหรือเปล่า อย่าบอกนะคราวนี้ประยุทธ์เป็นฆาตกร ไม่ใช่อยากเห็นประยุทธ์ถูกฆ่าว่ะ player เป็นฆาตกร เชื่อกูสิ เชื่อกูสิ ไม่ค่อยได้ทำตรงนี้ทำไปก่อนเฮ้ยไอ player เป็น มันเดินตามกูมันเดินตามกู ตามไปดูอะกู ตรงเนี้ยอะไรกูเคยถูกฆ่าตรงนี้บ่อยมาก ตรงนี้คือ เอ้า เอ้ย คืออะไรต้องทำยังไงกูไม่เข้าใจ เออช่างแม่งทำไม่เป็นก็ไปทำ quest อย่างอื่นนะฮะ ได้ค่ะแป๊บเดียวนะคะวางไว้ก่อน เขียวกำลัง แถวเนี้ยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อคราวที่แล้วนะฮะท่านผู้ชม มันก็ต้องใช้คำว่าท่านผู้ชมด้วยเนี่ย เรียก ดังมีดาว ผีเป็นจริงด้วย อ๋อ ต้องบอกในแชท
จะอีกใช้อีกนานไหม
แป๊บเดียวค่ะ
งั้นอย่างนี้
ฮะ
ลงมาอีกทีต้องพอแล้วนะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
จะนอนไม่หลับ
อ้าว ปิดไม่ได้ โฆษณาปิดไม่ได้ มาบังมากั้นอยู่อย่างเงี้ย พิมพ์ตั้งชื่อว่าประยุทธ์เป็นไงบ้าง ไม่เปลี่ยน skin นะ skin เดิมยืนยัน ประยุทธ์ <laughs> ตั้งชื่อได้แบบ โอ้ ให้ตายเถอะ อุนิเฮีย เป็นคนโคโร นั่นนะ เสียงสุขเกาะกลุ่มไว้เพื่อความปลอดภัย เกาะกลุ่มเพื่อความปลอดภัย เขาเรียกประชุมนะ ชุมนุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี Player 1 นะ Play เอ้ย เวนเอ้ย บวชผิด Player ประยุทธ์ อ้าว <laughs> โดนประยุทธ์โดนดีด <laughs> โคตรสะใจ กูตั้งชื่อได้สะใจมาก ผีลุงตู่ โคตรน่ากลัว ตามไปหลอกหลอนทุก 6 โมงเย็น
ในช่วงเวลาไม่ถึงนาทีจากลงบ้านนะครับ ย้อนไปแล้วก็ ลูกนี้จะเปิดยัดของฮอยเบิร์กไป เหลี่ยมสกัดไม่ดีนะครับของเจฟเฮนดริกย้อนไปให้แฮร์รี่เคนเล่นได้อีก
นี่เลยตามหลอกหลอนทุกคน
จากยิงของสเปอร์ครึ่งแรกมีถึง 12 ครั้งนะครับตรงกรอบไป 5 แล้วก็บวกชนเสาชนคานอีก
นี่
2 รอบ
ไอ้สองตัวนี้มันทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ขึ้นมาครับ
เอ้ย quest มี quest ได้ทำตรงนี้
ต้น
สายไฟ <laughs> น่าเบื่อว่ะ
ได้ครับ
สายไฟทั้งปีเลย ผีซ่อมสายไฟ
มาที่เดวิส เดวิสเปิดขึ้นมาครับแฮร์รี่เคน เซลครับเข้ามา คืนกลับมาก่อนมาโล
เธอยื้อนั่นแหละ
เฮนริกครับมาที่วิลสัน
เชื่อกูสิ
วิลสันก็เก็บบอลไม่ได้ดีครับเจอจิ้มไว้ก่อนแต่ได้ฟาวล์นะครับฟรีคิกของนิวคาสเซิล
การยิงของนิวคาสเซิลครึ่งแรกมีเพียงแค่
ทำตัวมีพิรุธ
2 ครั้งเท่านั้นนะครับยังไม่เข้าเป้าเลยนะครับ ว่าสตีฟ บรูซจะมีการแก้เกมยังไงในครึ่งหลังนะครับเพราะว่ารับต่ำอย่างเดียวเลยครับในช่วงครึ่งเวลาแรก
ครับจะเปิดขึ้นมาครับ ริชชี่ หยอดเข้าไป มาเซลไม่ถึงครับโจลินตัน ย้อนกลับมา ริชชี่ กลับมาครับที่ฮิเดน
ฆาตกรได้ถูกเอาออกไปหนึ่งคน
ดาโลเปิดขึ้นมา
เดี๋ยวได้ดูก่อนเมื่อกี้ใครเป็นฆาตกรวะ
ตั้งมาโจลินตันยังติดครับ มาเซียสติดบอลไว้ก่อน มาเซลเรียไม่ดีแล้ว
หาคนเป็นผี
ตายโรโซ
กูเป็นช่างไฟหน้าที่ของกูคือช่างไฟ
ลูกนี้ยังดักไว้ได้
มาเพื่อซ่อมสายไฟโดยเฉพาะใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง ไหลขึ้นมาล็อกตี้ ล็อกตี้จะแตะหลบตรงนี้ครับยังไม่ติด
ไม่ต้องเดินตามทางหรอกผีจะทำอะไรก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มันอยู่ ห้องสองคน
จุดเริ่มของการเสียลูกจากยิงมาจากที่รัสเซลไป
สามคนเว้ย อยู่ไหนวะ
กักจังหวะนะครับในการเคลียร์บอลไม่ดี
กูไม่รู้อะรู้แต่ ไปทางนี้แล้วกัน โอเคห้องนี้มีใครอยู่สามคน
โทษจะเปิดครับ เปิดมาวันนี้ต้องสวนด้วยครับ
นี่ไงอยู่กันสองคน กูเนี่ยนะอู้กูตดเป็นฟองเลยปุดปุดปุดไม่ใช่ลุงตู่ตดเป็นฟอง อะไรของกูวะ ไอ้ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
โซเปิด
เข้ามาแล้วใช้เสาแรกเลยครับยังตรงตัวดาวโล
พวกมึงสองคนเป็นคู่เกย์กันเหรอดีเนี่ยมือที่สาม
วันนี้ทำงานได้ ในจุดที่ใกล้เคียงกับเขาว่า perfect จริงๆนะครับคาตาโล ยืนถูกตำแหน่งตลอด
อันนี้คือมีสามคนอยู่ในห้องนี้นะฮะ
เกมรับของนิวคาสเซิลจึงไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
สี่คนแล้ว
เปิดช่องให้สเปอร์ได้โจมตีเลย
ไม่มี quest ได้ทำแล้วเรียกประชุม
มาครับที่เฮนริก ไหลออกไป
คนตายยังเท่าเดิม มึงไม่มีพิรุธอะ
โย มาที่เฮเดน เปิดข้ามไปครับมายังติดเบิร์กไวดักไว้ครับแล้วมีพื้นที่วิ่งขึ้นมาให้มาฮอยเบิร์กฮอยเบิร์กลองส่องดูครับเป็นติดฉลับอลอนโซ
มึงโดนแน่
โซพลิกแล้วลงยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหโดนไม่เต็มน่าจะฝืนหน่อยครับจังหวะนี้
แล้วก็จังหวะสุดท้ายคือฝืนขยับเล่นด้วยซ้าย
ไอ้ชมพูคงไม่ใช่หรอกมั้ง
แต่เท้าเนี่ยครับทำให้บอลก็ไม่มีน้ำหนักไปด้วย
นั่นไงกูว่าแล้ว
มาครับลุยต่อเจฟเฟอร์สัน โจลินตันพลิกได้แล้วครับโจลินตันไปเอง
คนไปสงสัยมัน
ไหลออกไปขวาครับมาคิโย มาที่อเมรอน โดนบอลยังโขกดักไม่ได้ลิชชี่จับซ้ายจังหวะไม่มียิงยิงก็ติดบล็อก
เรียกประชุมอีกแล้วโอ้โหคนตายเพิ่ม
จับเป็นบอล มีครับ VAR หน่อยหนึ่ง
ดูตัวบล็อกเลยครับถ้าติดแขนจะติดในลักษณะไหนมีการกางออกมามากไปหรือเปล่าโอ้แต่เก็บเรียบร้อยดีมากแล้วไม่โดนแขนด้วยซ้ำไปนะครับสโคของเดฟเฟอร์ตี้
ครับมาที่เชลบี้เชลบี้เปิดเข้ามาลูกนี้ยังเคลียร์ได้ครับ
Player ตายไปแล้ว ไอ้นี่เลย ไอ้นี่เลยไอ้น้ำตาล
มาอีกทีหนึ่ง
ฆาตกร
รัสเซล ไปที่อัลเมรอน
เอาไม่ใช่อีกแล้วเนี่ย
มาที่โจลิน
อ๋อใช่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  เฮ้ชนะแล้วเว้ย ชนะแบบผีๆในฐานะแพ้เออกูเหมือนชิดบุตรเฉลียวว่าโดนป่าเอ้ยอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวกูก็ติดคุกหรอกเว้ย